สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii แล้ววันนี้นะคะพี่ปางก็อยู่กับไอ้เต้าดัชเชนนั่นเองก็ตายน้อย อาจจะสังเกตว่าน้องดัชเชนนะคะมีขนที่สั้นลงนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวถอดหูให้น้องก่อนขยับตัวไม่ได้แล้วโอเคแบบพี่ขอโทษแบบพี่ขอโทษ คือน้องเนี่ยภูมิตกเล็กน้อยนะคะก็เลยต้องไปตัดขนมานะทุกคน ใช่ อดสวยเลยอะแต่เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าน้องโตมากแค่ไหนแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าวันนี้เราอยู่ในเกม House Flipper นั่นเองจ้า ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ House Flipper เนี่ยเขามีอัปเดตมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะแบบว่ายิ่งใหญ่อยู่นะเพราะว่าเขาอัปเดตเข้ามานั่นก็คือเธอเอาไปไหนแล้วอะโอ๊ยมาแล้วมาแล้วนี่ก็คือสิ่งที่เขาอัปเดตเข้ามานะคะนั่นก็คือสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะทุกคนเราเนี่ยสามารถเลี้ยงสัตว์ได้แล้วนะแล้วก็เราสามารถเล่นกับน้องได้ด้วยให้น้องเดินตามเราก็ได้ให้น้องทำอะไรกับเราก็ได้ไหนลองเล่นกันซีอันนี้ชื่อน้องซีนะคะตั้งไว้ว่าซีนะตัวดีชื่อว่าน้องซีอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนแล้วเนี่ยเอ๊ะตัวหนึ่งนี่คือน่ารักมากนะคะน้องมีชื่อว่าไปไหนละดีนี่คือเต้าน้องนะคะน้องชื่อว่าเร็กนะคะ หรือน้องลายนั่นเองนะคะน้องลายนะน้องลายนี่ก็น่ารักมากเลยค่ะทุกคนเฮ้ยซิมานี่ซิ มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วไอ้ลายมานี่เร็วไอ้ เจ้าของฮะอ๋อสนุกจังเลยซึ่งเราสามารถเล่นกับน้องได้เยอะมากๆเลยนะคะนี่ไปคาบมา แย่งกันด้วยอ่ะอุ้ยน่ารักมากเลยค่ะแต่น้องยังไม่โตนะทุกคนเอาล่ะในเมื่อวันนี้เนี่ยเขามีอัปเดตเข้ามาสักพักแล้วสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะมันไม่ได้มีเพียงแค่แมวหมานะเขาอัพเข้ามาเยอะมากๆฉะนั้นเราจะเลิกอยู่บนอวกาศแล้วค่ะเราจะไปหาที่อยู่ใหม่กันซึ่งไม่เคยเล่นตามเนื้อเรื่องเลย เอาล่ะวันนี้เราก็จะมาเลือกบ้านที่จะไปเล่นตามเนื้อเรื่องกันเพื่อที่จะไปหาสัตว์เลี้ยงแปลกๆมาเพิ่มนั่นเองค่ะทุกคน อุ้ยมีบ้านหลังไหนให้เราเล่นได้บ้างนะ หลังนี้แล้วกันอยู่ริมน้ำด้วยน่าจะสวยน่าดูปะอุ้ย สภาพบ้านคือดูดีนะแต่โทรมไปนิดนึงค่ะเอาละค่ะทุกคนหลังจากที่พี่ปางคิดวิเคราะห์แล้วนะคะว่าเราเนี่ยควรที่จะย้ายบ้านเนาะเพราะว่าน้องหมาเราจะได้มีที่วิ่งเล่นนะคะวันนี้ น่ารักอะดูดิเขาใส่หมวกกันด้วยทุกคน เขาน่ารักมากโอเค คือน้องแบบอ่อนมากน่ารักมากฉะนั้นเนี่ยพี่ปางก็เลยคิดว่าเอาล่ะงั้นเราเนี่ยย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่แล้วกันค่ะเป็นเหมือนกับบ้านริมน้ำนะแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลยเหมาะสำหรับการให้น้องๆเนี่ยเอาหายน้องหายได้ยินแต่เสียงคือหญ้ามันรกทึบไปหน่อยนึงนะคะแต่พี่ปางคิดว่าโอ้มันก็สามารถอยู่ได้นะ ที่นี่นี่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว งั้นวันนี้เนี่ยเรามาเริ่มการทำที่นี่ให้กลายเป็นบ้านของเรากันดีกว่าค่ะอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องเก็บของตรงนี้ก่อนนะทุกคน ไม่สวยเลยอะ การที่เราจะเนรมิตบ้านโทรมๆหลังหนึ่งให้กลายเป็นบ้านสวยๆเนี่ยโอ้โห มันก็ยากนะพี่ปางคิดนะว่า มันยากอยู่นะทุกคนมันเข้าบ้านยากไปไหมอะแบบว่ามัน พี่ว่ามันเข้าบ้านยากไปว่ะเราควรที่จะตีตรงนี้เนี่ยให้กลายเป็นพื้นที่ใช้สอยไปเลยดีกว่า ไม่เอาและห้องหึ่ง ทุบให้หมด ทุบให้หมดเลยจ้ะ น้องๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ปางคะทำไมพี่ปางถึงอยู่บนอวกาศได้คะพี่ปางเป็นหุ่นยนต์นะคะ จากมือพี่ปางแล้วน่าจะรู้นะพี่ปางเป็นหุ่นยนต์สาวสุดสวยเซ็กซี่ซูซ่า
A few moments later.
แกมา made my day ฉันสุดๆเลยว่ะ การได้เล่น House Flipper พร้อมกับการเลี้ยงหมาไปด้วยเนี่ยเอาจริงๆอ่ะพี่ปางอ่ะนะมีความฝัน ไม่ใช่ฝันหรอกก็คือมีความคิดที่อยากจะเลี้ยงน้องหมานะแต่ คือมันมีเหตุการณ์หนึ่งเว้ยที่ทำให้พี่ปางแบบตัดสินใจว่าเอ้ยเราอาจจะไม่เหมาะกับหมาก็คือพี่ปางเคยซื้อน้องหมามาเลี้ยงตอนอยู่มหาลัยใช่ไหมคะแล้วเหมือนกับว่าพี่ปางไม่สามารถเลี้ยงดูเขาได้ดีพอทุกคนพี่ปางเลยต้องให้เพื่อนไป แบบจริงๆแล้วพี่ปางเคยเลี้ยงหมานะ หมาพี่ปางชื่อว่า กระปุด ย่อมาจากกระปุดกระปิดคือกระปุดกระปิดแปลว่าน่ารักนะครับนั่นแหละครับหลังจากนั้นเนี่ยพี่ปางก็เลยมีปมด้อย <laughs> เรียกว่าปมด้อยได้ไหมอะคือเราอะอยากจะเลี้ยงหมานะหมาที่พี่ปางเลี้ยงเนี่ยเป็นหมาพันธุ์ปอมเปอเรเนียนเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าเคยเลี้ยงตอนอยู่มหาลัยจริงๆแต่ว่าเหมือน มันมีเขาเสียงดังอะทุกคนเขาเสียงดังจนเราไม่สามารถที่จะเลี้ยงเขาในหอได้อะโอเคเดี๋ยวเราต้องถ่ายตรงนี้ทิ้งนะแล้วเราก็จะติดเป็นประตูนะคะ ซึ่งประตูที่คิดเอาไว้เนี่ยคือประตูหน้าบ้านแบบนี้มันสวยมากเว้ยทุกคนบ้านโทนใหม่ของพี่ปางจะเป็นโทนสีไม้นะคะ สีไม้ไม่ใช่สีไม้ระบายน้ำนะไม่ใช่นะสีไม้ในที่นี้ก็คือเป็นสีไม้โอ๊กอะไรแบบนี้เอ้ยแบบนี้สวย ขนลุก ทุกคน โอ๊ยฉันไม่คิดโอ๊ย Oh my god ฉันไม่คิดว่ามันจะมาตามมาถึงตรงนี้คือเข้าใจว่าบ้านมันสกปรกนะแต่ไม่คิดว่ามันจะสกขนาดนี้ทุกคนโอ๊ยค่ะตายแล้วขนลุกมากคือตอนแรกได้ยินเสียงยุบยับยุบยิบแต่ไม่คิดว่าน้องจะกระดุบกระดิบอยู่แถวนี้กันนะคะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่พี่ปางทำความสะอาดบ้านในระดับหนึ่งนะคะพี่ปางก็คิดว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็สวยอยู่นะสวยอยู่แปลว่าสวยนะทุกคนอย่าคิดมากเนาะก็น้องหมาเราก็คือน่ารักนะคะคือ EP นี้เป็น EP สำหรับน้องหมาโดยเฉพาะเลยใครที่ชื่นชอบน้องหมาเนี่ยต้องถูกใจอย่างแน่นอนเพราะว่าพี่ปางจะเปลี่ยนห้องตรงนี้ให้กลายเป็นห้องน้องหมาเนาะและพี่ปางพูดเนาะไปกี่ครั้งแล้วอายทายกวนน่ะทำไมเรากวนอย่างนี้อ่ะเราก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็นบ้านไม้แต่อาจจะเป็นบ้านไม้ที่ดูแบบว่า ไม้ที่ดูดีกว่านี้นิดนึงเลยค่ะ เนี่ย ไม้อันนี้เนี่ยก็คือจะไม่มืดเกินไปไม่สว่างเกินไปนะ ถ้าเป็นไม้ที่เป็นสีแบบเหมือนกับสีน้ำตาลอ่อนอย่างเงี้ย ถามว่าสวยไหมสวยแต่ พี่ปางคิดว่าด้วยตัวบ้านของเราอะค่ะทุกคน เขาเป็นสีทึบ เนี่ยเราก็เปลี่ยนไม้แบบนี้ไปเลยสิคะจุกๆ เห็นว่าเขามีการอัปเดตเข้ามาด้วยเป็นไฟสีๆแบบนี้ด้วยนะทุกคน มันน่ารักมากเลยค่ะเนี่ย อ่ะแล้วลอง ไอ้ ดูเป็นโซนที่ดูน่ารักขึ้นเยอะเลยค่ะทุกคน คือดี ส่วนฝั่งนี้เนี่ยเราจะติดเป็นโคมไฟธรรมดานะ โคมไฟธรรมดาที่ยังคงคอนเซปต์ของเราไว้อยู่ แต่จะไม่ เบาเกินไปละกัน อันนี้ละกันค่ะ แล้วก็จะเป็นสีเข้มแบบนี้นะคะ สร้างบ้านคนอื่นก็คือเราแบบชุยมากนะ แต่บ้านตัวเองคือสวยเลิศ
1 hour later.
โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ก็คือ perfect เปิดไฟด้วย จะสังเกตว่ากระจกของพี่ปางจะเป็นสีน้ำตาลด้วยนะคะทุกคน ไม่ใช่สีดำนะ ต่อไปเนี่ยง่ายๆเลย เราจะทำบ้านของน้องหมากันค่ะ ซึ่งของของสัตว์เลี้ยงเนี่ย โอ้โห มันเยอะมากอะเขาอัพเข้ามาแบบเจ้มจนอะไม่ว่าจะเป็นของเล่น ของอะไรก็แล้วแต่ มีแม้กระทั่งสัตว์เล็กสัตว์น้อย กระต่ายเหรอ เหมือนเขาจะมีกรงกระต่ายให้เราเลี้ยงด้วยนะคะ ดีจังเลยอะแต่วันนี้เนี่ยเราจะเลี้ยงน้องหมาก่อนนะคะ นี่จะเป็นโซนการดูแลนะคะ นี่น้องมาแล้วนะคะ น้องที่มีชื่อว่า เอาเดินผ่านกระจกแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ไอจุดไม่ได้ ไอจุดไปไอจุดขึ้น ได้แม่เดี๋ยวจุดขึ้นไปเอง นี่พอจุดขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำการ ล้างตัวให้กับน้องก่อนนะคะ ว่าง่ายอ่ะ หมามันว่าง่ายแบบนี้ทุกตัวไหมอ่ะ และก็เป่าขนให้สักนิด หอมแล้วลูก มา ขอบคุณค่ะ หอมรู้สึกสดชื่นขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ แน่นอนสิจ๊ะ การที่เราได้อาบน้ำเนี่ยก็ทำให้เราสดชื่นได้ยังไงล่ะจ๊ะ ไอจุด พอเราได้กรงออกมาแล้วนะคะ เราเรียกว่ากรงไม่ได้ เราเรียกว่าคอกดีกว่า เอาไว้ให้แบบว่าน้องไม่ซนจนเกินไปนะทุกคน โอ้โห ดีอะพี่บางอยากเป็นหมา ไม่ใช่ <laughs> พี่บางอยากอยู่ในนี้ จากนั้นนะคะ เราจะเริ่มการวาง accessory ต่างๆของน้องหมานะทุกคน เป็นทั้งถาดอาหาร ชามข้าว หรือแม้กระทั่งแผ่นรองนั่ง ถาดอาหารนะคะ พี่ปางก็จะให้เป็นสีขาวนะ จะได้มองง่ายๆ เอาไว้ตรงด้านหน้าตรงนี้เลย เนื่องจากตอนนี้เรามีหมาทั้งหมด2ตัวนะคะ พี่ปางก็จะเอาไว้2ชามนะทุกคน แล้วก็มีถาดน้ำ น้ำจะเป็นอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ เอาไว้ทั้งหมด2อันเช่นกันค่ะ เพราะว่าเรามีน้องหมาทั้งหมด2ตัวตอนนี้ อนาคตอาจจะงอกก็ได้นะ งอกชีวิตจริงไม่ได้ งอกในเกมก็ได้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมีแผ่นรองฉี่ให้กับน้องนะคะ อาหารกับฉี่เนี่ยมันก็ควรที่จะอยู่แยกกันเนาะ งั้นพี่จะเอาไว้ตรงมุมห้องตรงนี้ให้กับน้องนะคะ จะได้มีความเป็นส่วนตัวนิดๆหน่อยๆ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ที่นอนลงไปให้กับน้องจุดแล้วก็น้องซีนะคะไอซีซีเป็นหมานะรอบนี้ นี่เลยเป็นแบบที่นอนแบบนี้2อันนะคะ จะได้ไม่ต้องแย่งกันเนาะ อันที่1อีกอันนึงจะเปลี่ยนสีเบาะให้กับน้องนะคะ น้องจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยแตกต่างนิดหน่อย เป็นสีขาวกับสีดำแบบนี้เลยค่ะทุกคน ว้าว ดูดีชะมัดเลย ไม่หมดแค่นั้นค่ะ การสปอยน้องหมาของเรานะคะ ยังคงต่อเนื่องค่ะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยจะซื้อของเล่นให้กับน้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไก่โอ๊กค่ะ ไก่โอ๊กให้สัก2ตัวจะได้ไม่กัดแย่งกันนะคะ แล้วก็จะมีแท่งไม้อันนี้เลย อุ้ยน่ารักมาก นี่ไม้อันนี้1อันนะคะ ไม้อันนี้เนี่ยเอาไว้ขบฟันก็ได้ เอาไว้เล่นก็ได้ ไว้เป็นอาวุธก็ได้ อันนี้ กระดูกงุยงุยนะ กระดูกงุยงุยแล้วก็จะมีเชือกกัดด้วยค่ะ เชือกกัดอันนี้เนี่ยดีมากเลยนะทุกคน เวลาน้องหมาฟันกำลังขึ้นใช่ปะ เขาจะได้แบบว่าคันฟันจะได้ไม่กัดเฟอร์นิเจอร์ของเรานะคะ นี่ให้ไปเลย2อันหนอๆ เข้ามาเลย นี่เป็นก้าวแรกของสรรพสิ่ง น้องหมาเข้ามาในบ้านแล้วค่ะทุกคน โอ้ยน่ารักมาก เอาละ ไอจุดมานี่ไอจุด จุดตัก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 มาได้แล้วมาได้แล้วจุดมาเร็ว ถ้าเกิดเป็นเด็กดีเดี๋ยวจะให้กินขนมนะ มาเร็วมามามานี่แล้วก็จะให้จุดอยู่ที่นี่นะคะ พร้อมกับให้ขนมจุดสักนิดหนึ่งนะทุกคน เอาจุดกิน เอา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  อร่อยมาก อร่อยที่สุด จุดก็จะได้อยู่ที่นี่นะคะ จุดกับซีก็จะอยู่ในนี้นะ จนกว่าเขาจะโตนะคะ แล้วพี่ปางก็จะทำสวนหน้าบ้านให้เขาเล่นด้วยนะสำหรับ น้องจุดกับน้องซีนะคะทุกคน อุ๊ย มันยังไม่หมดแค่นั้นทุกคนค่ะ การที่เราจะให้น้องหมาอยู่ตรงนี้เนี่ย เราจะปล่อยให้มันเปื่อยแบบนี้หรอ ไม่ได้สิ เราจำเป็นที่จะต้องตกแต่งค่ะ ตกแต่ง
2 days later.
เอาล่ะค่ะทุกคนคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ น่าเสียดายจังเลยนะ ทำไมถึงไม่เลี้ยงแมวก็ไม่รู้ ซีอะนะ อยากย้ายมาอยู่บ้านใหม่กับแม่จะตาย จ้า เดี๋ยวมามีทำบ้านแมวด้วยนะ เดี๋ยวน้องชิมมาอยู่กับมามีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาแมวมารับเลี้ยงเพิ่มเนาะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราชมบ้านน้องหมาของเรากันก่อนดีกว่าค่ะ สำหรับโซนของน้องหมาเรานะคะ เริ่มเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอประตูก่อนนะ เดี๋ยวเราทำเป็นเสมือนว่าเราเข้ามาในบ้านจริงๆกันเลยละกันนะคะทุกคน นี่นะก็จะเป็นบ้านก่อน พอเข้ามาปุ๊บ ตาดาน นี่ก็คือเป็นโซนของน้องหมานะคะ เข้ามาปุ๊บเราเจอเลยนะ ทั้งไอ้เจ้าจุดแล้วก็ไอ้เจ้าซีนะคะ อุ้ยซีไม่ขอโทษมีใช้ชื่อหนูไปแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไม่มีคำว่า Secret นะ เดี๋ยวจะ Secret แต่ชื่อเต็มนะ เข้าไปด้านในนะคะ เราก็จะเจอกับน้องหมาที่รอต้อนรับเรากลับบ้านนะคะ พร้อมกับของอำนวยความสะดวกน้องหมาต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่นอนที่ให้ข้าวหรือว่าที่ให้น้ำนะคะ รวมไปถึงตรงนี้นะ ก็จะมีต้นไม้ฟอกอากาศ นี่จะเป็นเทียนนะคะทำให้น้องหมาผ่อนคลายนะทุกคน ก็ใช้เสร็จแล้วก็ปิดด้วยนะคะ เดี๋ยวไฟไหม้นะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟรูปสุนัขต่างๆ ที่เราเอามาติดเอาไว้น้องจะได้รู้สึกเหมือนกับว่านี่เป็นโซนของน้องจริงๆนะคะ ทุกคนของเล่นก็มีเยอะมาก คือน้องอยู่สบายอะทุกคนอยู่สบายเกินไปแล้ว เข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชั้นวางของเอาไว้วางนู่นวางนี่ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเอาเข้ามาก็วางได้ เอาเป็นพวกของซื้อมาเราก็สามารถวางตรงนี้ได้เหมือนกันนะทุกคน ถัดมานะคะจะเป็นโซนนี่โซนนี้น่ารักมาก Proud and Present สุดๆ จะเป็นโซนก่อนเข้าบ้านนั่นเองค่ะ โซนตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีเป็นตุ๊กตาแมวนะทุกคน เหมือนมากเหมือนจริงมากๆเลยค่ะ เป็นตุ๊กตาแมวที่เราซื้อเตรียมเอาไว้สำหรับถ้ามีแมวเนี่ยเราจะได้ไม่เหงาไง แล้วก็จะมีกระเป๋าที่เราใช้แล้ว แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีดนตรีด้วยค่ะ เข้ามาเวลาแบบว่าน้องหมาผ่อนคลายอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้มีดนตรีให้น้องด้วยนะ ส่วนตรงนี้นะคะพี่ปางก็ยังมีชั้นหลายๆชั้นที่ยังว่างอยู่นะ ก็รอที่จะเติมของให้เต็มนะคะ น้องๆคิดว่าอยากจะวางอะไรลองคอมเมนต์มาบอกพี่ปางได้นะคะ และข้างๆนี่ก็จะเป็นอาหารสุนัขค่ะ ด้านในก็จะมีเช่นกันนะคะทุกคน ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนอาบน้ำเต็มระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัว กะละมัง หวี แชมพูนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้น้อยด้วยนะ เผื่อเราหยิบของไม่ถึง อันนี้ก็จะเป็นสำหรับวางผ้าเปียกนะคะ นี่ก็จะเป็นที่อาบน้ำน้องหมา ว้าว เอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้นะคะ พี่ปางก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ แต่ว่าบ้านพี่ปางเนี่ยยังไม่เสร็จนะ บ้านใหม่ยังมีอีกหลายโซนมากๆที่เรายังไม่ได้แต่งนะคะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงอีกหลายชนิดมากๆที่เรายังไม่ได้เลี้ยงนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของ SoomnyVivii และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ และถ้าใครอยากให้บางเลี้ยงอะไรเป็นตัวต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันใต้ล่างเยอะๆนะสำหรับวันนี้พี่ปันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ไปนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย